พี่ออย
เฮ้ย นี่แกแต่งตัวอะไรมาเนี่ย ไม่มีชุดที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
นั่นสิคะพี่ออย หนูไม่เคยเห็นใครแต่งตัวเชยขนาดนี้มาก่อนเลย
หนูขอโทษนะคะพี่ออย
เออเออช่างมันเถอะ แล้วแกโทรเรียกให้ฉันออกมามีธุระอะไร
เอ่อ คือว่าช่วงนี้หนูตกงานที่นี่พอจะมีงานให้หนูทำบ้างไหมคะ
ไม่มี เต็มหมดแล้ว เหลือแต่ตำแหน่งแม่บ้าน
จริงเหรอคะพี่ออย งั้นพี่ออยช่วยคุยกับหัวหน้าให้หนูหน่อยได้ไหมคะ งานอะไรหนูก็ทำได้หมด
ว่าแต่ แกมีสักห้าร้อยไหมอะ เดี๋ยวฉันจะลองไปคุยกับหัวหน้าให้ พอดีมันมีค่าดำเนินการนิดหน่อย
เออ มีค่ะมี
ค่ะ ยังไงทางบริษัทเราต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ทางเราจะรีบดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดค่ะ ค่ะ ลูกค้าเขาไม่พอใจกับแบบที่เราส่งไปล่าสุด แล้วเขาก็ตำหนิมาด้วย ว่าสั่งแก้ไขไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
แต่ออยก็แก้เท่าที่จะทำได้แล้วนะคะบอส แล้วออยก็คิดว่าแบบนี้มัน perfect แล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็เห็นพี่ออยเขาทำเต็มที่แล้วนะคะ
นี่คือเต็มที่ของเธอแล้วเหรอออย ถ้านี่เรียกว่าเต็มที่แล้ว ฉันไปจ้างคนอื่นซะอย่างดีกว่า
บอสเขาก็พูดแรงเหมือนกันนะคะ ดูไม่ไว้หน้าพี่ออยเลย
เอ๊ะ ทำไมคนเขียนแบบเขาเขียนไว้แบบนี้ล่ะ ตามหลักแล้วมันต้องเขียนแบบนี้นี่ เอ๊ะทำไงดีนะ อ๋อ ต้องเพิ่มตรงนี้ เรียบร้อย
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
หนูขอโทษค่ะบอส
นี่เธอเป็นคนเขียนแบบนี้เองเหรอ
เออ ใช่ค่ะ
Perfect นี่เธอรู้วิธีเขียนแบบนี้ได้ยังไง ฉันแก้อยู่ตั้งนาน
จริงๆ แล้วหนูเรียนจบด้านออกแบบมานะคะ
เรื่องมากจริงๆ อยากได้แบบไหนก็มาทำเองสิ คิดว่ามันง่ายมากมั้ง
นั่นสิคะ สั่งงานก็ยาก ใครจะไปทำได้
ไม่มีใครเก่งเท่าคุณแล้วค่ะ
บอส
มีมีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันจะมาแจ้งว่าเรื่องแบบอะเธอไม่ต้องแก้แล้วนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะบอส
ก็ตอนนี้ ฉันมีคนมาช่วยแล้วนะสิ
ใครเหรอคะ
นี่ไง คนที่ฉันจะให้มาช่วยแก้งานนี้
แต่งานนี้เป็นงานของลูกค้า วี ไอ พี บอสจะยอมให้ยายแม่บ้านนี่เป็นคนทำจริงๆเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ ถ้าเกิดลูกค้ารู้ขึ้นมาต้องไม่พอใจแน่ๆ ใช่ไหมคะพี่ออย
ไม่เป็นไร ยังไงวาเขาก็เป็นพนักงานในบริษัทเรา ถ้ามีปัญหา เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ฝนว่ามันต้องคิดสมน้ำหน้าพี่ออยอยู่แน่เลยค่ะ
ยายวา
โอ๊ย นี่มันเรื่องอะไรคะพี่ออย
ก็แกแย่งงานฉัน ได้รับคำชม ฉันเป็นคนฝากงานให้แก แล้วแกจะมาทำให้ฉันตกงานงั้นเหรอ
วาไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะพี่ออย วาก็แค่พยายามทำงานออกมาให้ดีที่สุด ก็เท่านั้นเองค่ะ
อย่าไปเชื่อมันนะคะพี่ออย แกคิดว่าพี่ออยเขาจะโง่ เชื่อคำพูดแกงั้นเหรอ
แกอย่าลืมนะ ว่าฉันมีบุญคุณกับแกแค่ไหน ถ้าแกไม่อยากมีปัญหากับฉัน แกก็ลาออกไปซะเถอะ
ถ้าการที่วาลาออก มันจะทดแทนบุญคุณของพี่ออยได้ งั้น เดี๋ยววาลาออกก็ได้ค่ะ
ก็ดี แล้วอย่าลืมทำตามที่พูดกันละกัน หลบไปสิ
วา
บอส
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เรื่องบุญคุณมันก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่เธอได้รับคำชมจากงานนี้ มันเป็นเพราะความสามารถของเธอ ไม่เกี่ยวกับออย เพราะฉะนั้น อย่าให้เรื่องบุญคุณมาปิดกั้นความสามารถของเธอเลยนะ
ค่ะ หนูจะตั้งใจทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะ
บอสเรียกพวกเรามามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
หรือว่าบอสจะมีงานอะไรให้เราทำคะพี่ออย
ที่ฉันเรียกพวกเธอมา ฉันไม่ได้จะให้งานอะไรหรอก แต่ฉันจะไล่พวกเธอสองคนออก
ไล่ออก บอสไล่พวกเราออกเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่พวกเธอ เอางานของบริษัทเราไปขายยังไงล่ะ มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
ใหญ่ว่า แกใช่ไหมที่เป็นคนเอาเรื่องนี้ไปฟ้องบอส
นี่แกโกรธพี่ออยถึงขั้นต้องใส่ร้ายกันขนาดนี้เลยเหรอ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับวาหรอก พวกเธอสองคนทำตัวของพวกเธอเองต่างหาก ฉันคงจะจ้างพวกเธอสองคนต่อไปไม่ได้แล้ว เชิญ
เป็นพวกแกนั่นแหละยายฝน เอ้าจะมาโทษหนูได้ไงคะ พี่ออยนั่นแหละค่ะเป็นคนต้นคิด ก็แกนั่นแหละคอยเป่าหูฉัน พี่ออยนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องมาโทษฉันเลยโดนไล่ออกทั้งคู่นั่นแหละ โอ๊ย พูดมาก
ตอนนี้ตำแหน่งหัวหน้างานว่างแล้ว ฉันจะเลื่อนให้เธอรับตำแหน่งนี้แทนแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะบอสที่ให้โอกาสหนู
นี่แม่ค้า ตักปลาให้ฉันเพิ่มหน่อยสิ
ใช่ใช่ของฉันก็ขอน้ำราดเยอะๆด้วย
ได้จ้ะ เป็นข้าวราดแกงพิเศษสองที่เนาะ
อะไรกันแม่คะ แค่ขอเพิ่มนิดๆหน่อยๆต้องคิดเป็นพิเศษเลยเหรอ
นั่นสิ งบเกินไปหรือเปล่า
ฉันไม่ได้งกหรอกจ้ะ แต่ของพวกนี้มันก็มีต้นทุน ถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องสั่งพิเศษนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร งั้นฉันเอาธรรมดาก็ได้
ร้านก็มีอยู่แค่นี้ยังจะห่วงอีก
จ้ะ
แม่ค้าครับ ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย ขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ เดี๋ยวฉันตักให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ค้า
นี่จ้ะ ไม่พอบอกนะ
ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
โห แกดูดิ ได้เยอะกว่าพวกเราอีก
หืม ทีของพวกเรานะ ขอเพิ่มนิดหน่อยทำเป็นไม่ให้
อ้าว มาแล้วเหรอ
ครับ
ไปนั่งก่อนเลย เดี๋ยวฉันทำให้ฟรี
เอ่อ วันนี้ผมไม่ได้มากินข้าวฟรีๆครับ ผมมีของมาแลก
ของแรก อะไรเหรอ
นี่ครับ วันนี้ผมไปช่วยเขาล้างรถมา เขาเลยให้ลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง ผมเลยจะเอามาจ่ายเป็นค่าข้าวครับ
ขอบใจจ้ะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ ที่ฉันช่วยเนี่ย ฉันไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
โอ๊ย ให้ลอตเตอรี่แทนค่าข้าว มันก็เหมือนมาขอข้าวกินฟรีนั่นแหละจ้า
ใบนั้นน่ะ ของปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันก็คงจะหาเรื่องให้ตัวเองได้กินข้าวฟรีนั่นแหละ
ขนาดมันเองยังไม่เก็บไว้เลย มันคงจะรู้ว่าเก็บไว้ยังไงก็คงไม่ถูก
นี่เศรษฐีหน้าใหม่ เดี๋ยวฉันจะเอาใจช่วยให้ถูกรางวัลก็แล้วกันนะ อ้อแต่อย่าหวังมากล่ะ เพราะทำบุญกับคนแบบนี้ไม่เจริญง่ายๆหรอก มีแต่จนลงจนลง
เราไปกันเถอะฝน ไว้วันออกรางวัล พวกฉันจะมารอสมน้ำหน้านะ
วันนี้ทั้งวันยังขายไม่ได้เลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงต้องปิดร้านจริงๆสินะ
ร้านเงียบขนาดนี้สงสัยจะยังไม่มีใครเข้าร้านเลยนะสิ นี่แหละ เป็นเพราะแกไปช่วยคนนั้นที คนนี้ที ร้านแกถึงได้เจ๊ง
ใช่ แทนที่จะทำดีกับลูกค้าอย่างพวกฉัน แต่กลับไปทำดีกับพวกจรจัด พวกขอทาน
ถ้าร้านฉันมันจะเจ๊ง มันก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรอก
ทำไมจะไม่เกี่ยว ไม่งั้นร้านแกจะอยู่ในสภาพนี้ได้เหรอ ดูสิว่าร้านแกจะเจ๊งเนี่ย มันจะมาช่วยอะไรแกได้บ้าง
ฉันว่ามากสุด ก็มาช่วยเก็บของออกจากร้านตอนที่เจ๊งนั่นแหละ
ที่ฉันเลี้ยงข้าวเขา ไม่ใช่เพราะว่าฉันอยากได้อะไรตอบแทน ฉันแค่ทำเพราะอยากทำ มันเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เท่าที่ฉันจะทำได้ก็เท่านั้นเอง
จ้า แม่คนใจบุญ แม่คนประเสริฐ ถ้าร้านแกเจ๊งเมื่อไหร่ ฉันเนี่ยแหละ จะเป็นคนหัวเราะเยาะคนแรกเลย
งั้นฉันขอเป็นคนที่สองแล้วกันนะ
แม่ค้า
เอานาย ว่าไง
ตรวจลอตเตอรี่หรือยัง รางวัลออกแล้วนะ
เออ ลืมไปเลย
โอ๊ย ถึงตรวจไปก็ไม่ถูกหรอก เสียเวลาเปล่าๆ
ตรวจเลยแม่ค้า
อืม หก แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์
เป็นไงแม่ค้า
ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จริงเหรอแม่ค้า
จริงสิ มาดูนี่แล้ว
รางวัลที่หนึ่งมันได้เท่าไหร่เหรอแม่ค้า
หกล้าน
หกล้านเลยเหรอ
เงินเยอะขนาดนี้แม่ค้าจะเอาไปทำอะไรเหรอ
ฉันจะเอาเงินไปซื้อที่ เปิดร้านใหม่สวยๆ จะได้มีลูกค้าเข้าเยอะๆ และที่สำคัญ ฉันจะให้นายมาเป็นหุ้นส่วนร้านฉัน จะได้ไม่ต้องไปเดินเล่หางานทำแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยครับแม่ค้าผมไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณอะไรกันล่ะ คนที่ให้ลอตเตอรี่นี้กับฉัน ก็คือนายไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ
หู น่ากินเนาะ อืม
อืม อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้า ร้านใหม่สวยจังเลยนะจ๊ะ
พวกเธอมีอะไรหรือเปล่า
คือพวกฉันแค่จะมากินข้าวน่ะ แล้วก็จะมาขอโทษพวกเธอกับเรื่องที่ผ่านมาด้วย
พวกฉันสำนึกผิดแล้ว ให้อภัยพวกฉันเถอะนะ
แล้ววันนี้จะกินอะไรล่ะ
งั้นฉันเอาแกงพะแนงเหมือนเดิมจ้ะ มีอยู่ใช่ไหม
มีจ้ะ
ส่วนฉันเอาแกงส้ม
ได้เลย เดี๋ยวไปเอาจานมา
ครับ
รอสักครู่นะจ๊ะ
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า